สวัสดีค่ะ สาวจีจี้พาเลาะมื้อนี้บ่ได้พาเลาะเด้อจ้ะพากินตำบักหุ่งจ้ะมื้อนี้นายช่างเพิ่นไปเรียนภาษาเกาหลีจ้ะเรียนเตรียมบิน <laughs> ค่ะช่วงนี้ มาเด้อมาเด้อมากินตำบักหุ่ง ยอดผักกระถินจ้ะ ยอดผักกระถินหน่อย ดอกอัญชันนำจ้ะ บำรุงสายตา ตัวนี้มีประโยชน์ค่ะผักข้างบ้านเฮา หลานสาวไปซื้อตำบักหุ่งมาให้กินตำซั่ว กินตำบักหุ่งอ่านหมู่ก็น่าฉันดอกว่า แซ่บจับ แซ่บอีหลี บ้านนายช่างค่ะบ้านนายช่างอยู่บ้านโนนลัง ตำบลบงใต้จ้ะ ลาวใส่ลาวใส่เลยจ้ะแซ่บแซ่บ ดอกอัญชัน บางเทื่อสาวจีจี้ก็เอามาหมักผมจ้ะหมักผม ไว้ประมาณ10 นาทีแล้วก็สระออกจ้ะ บ่ได้ย้อมจ้ะดำธรรมชาติ เน้นธรรมชาติจ้ะ สาวจีจี้มักเน้นธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติไม่มีผลข้างเคียงค่ะ ผักเกษตรก็เอาอยู่หัว บ่มีสาร เคมีตกค้างเลยค่ะ อร่อยแบบสบายใจ แซ่บๆ ลาวใส่ลาวใส่ <laughs> มีประโยชน์มากค่ะ ผักเกษตรข้างบ้านเราผักกฐินข้างรั้วเรา ดีมาก เพิ่นใส่หอยพร้อมจ้ะ แม่ค้าเพิ่นใส่หอยพร้อม ใส่หอย ใส่ ปลาน้อย เสริมแคลเซียม กินปลาน้อยหลายๆค่ะ เสริมแคลเซียม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่ง ผักกระเฉดผักกระถิน กระถินริมรั้ว เผ็ดจนขี้มูกย่อยบ่เด้อพี่น้องเอ้ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคักบ่บาดนี้ <laughs> คันบ่เผ็ดก็บ่แม่นตำบักหุ่งเนาะจ้า เฮ้ย สาวจีจี้ปกติกินเผ็ดบ่ได้เด้อจ้ากินก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่บักพริกใส่น้อยๆ <laughs> แต่ว่านายช่างเพิ่นใส่แต่ละช้อนพุ่นเด้ <laughs> ค่ะ ไปอยู่นำอัน เฒ่าแก่อยู่ไต้หวันเนาะจ้ะเพิ่นว่าห้ามกินบักพริกเพราะว่ากินเผ็ดๆมันสิเฮ็ดให้เป็นป่วยบ่สบายว่าซั่นไปอยู่เกาหลีไต้หวัน3 ปีบ่กินบักพริกจ้ะบ่เป็นโรคกระเพาะจ้ะ กลับคืนมาเมืองไทย3 มื้อเท่านั้น <laughs> โรคกระเพาะคืนมาคือเก่าแม่นอีหลีเด้อค่ะคันผู้ใดงดได้ ก็ดีจ้ะแต่ว่ามันบ่งดบ่ได้ตัวเนาะมันแซ่บเนาะ <laughs> เปลี่ยนจากช้อนเป็นมือแล้วเด้อจ้ะพี่น้องบาดนี้ เสียงนกฮ้องเสียงดังจ้องแจ้งจ้องแจ้งอยู่นี่นะ <laughs> หลายคักนกก็เลย บัวขาวก็อยู่ข้างๆแหละ ยุงกัดเอามานำจ้ะเอาไว้นำคุณยายบ่ได้คุณยายว่า ย้านมันกัดว่าซั่น <laughs> เอาไปนำเลยเด้อว่าซั่นว่า อยู่นำคุณยายก็เห่าคุณยายเลยบัวขาวก็ได้ เวลาเพิ่นกินข้าวเพิ่นสิหวงคำข้าวจ้ะรู้นิสัยเพิ่น ถ้าบ่นั่นก็บ่เป็นหยังเพิ่นหวงคำข้าวเพิ่น แซ่บๆ แซ่บๆ หอย หัวหอยหัวบักใหญ่เลยจ้ะ คาเฮ็ดงานค่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงค่ะ ว่าสิบอกพ่อแม่พี่น้องอยู่จ้ะ วิธีสะบัก สะบักจม ไหล่จม หรือว่าเอ็นเข้าเปี้ยงบ้านเฮาจ้ะ เฮ็ดแบบใดสิหาย ติดตามสาวจีจี้ไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ ถ้าว่างๆ จะอัดคลิปให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดจ้ะ อันน้องที่เขามา อ้าว บีบให้แน่นี่ มาแก้อาการให้แน่จ้ะ สาวจีจี้ขี้คร้าน <laughs> ก็เลยบอกวิธีเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้เป็นอาการจักเทื่อจ้ะ ผู้ใดที่ขยันเฮ็ดงานเนี่ย จะมักเป็นจ้ะ เจ็บ เจ็บไหล่ เจ็บ สาวจีจี้ไปเรียนมาค่ะ สาเหตุที่ฮู้นี่เนาะ ไปเรียนอยู่บ้าน ครูอยู่บ้านเพิ่นสอน ได้รับใบประกาศนียบัตรอย่างดีพุ้นละจ้า ก็ไปทำงานอยู่เกาหลี 2 ปี ก็ไปนวดนี่แหละจ้า พอมีความรู้อยู่ บอกเพื่อเป็นวิทยาทานจ้ะ เดี๋ยวว่างๆ สิอัดคลิปให้เบิ่งเด้อจ้าว่าเฮ็ดแบบใด ผู้ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานจ้ะ เฮ็ดการเฮ็ดงาน ขยันหมั่นเพียร โอ้ย ปวดหลังเด้ เอ็นเข้าเปี้ยงเด้ ว่าซั่นเพิ่นว่า ไปหาหมอก็ได้เทื่อละเบิด เฮ็ดงานไป ขยันเฮ็ดงานไปเรื่อยๆ มันก็เป็นแล้วจ้ะ เอ็นตึง เอ็นเข่ง มันก็เป็นขึ้นมาคือเก่าจ้ะ คันเฮ็ดคือจั่งสาวจีจี้แนะนำเนี่ย เป็นบ่าใดเฮ็ดบ่านั้นก็เซา แล้วก็บ่ได้ไปหาหมอยากจ้ะ บ่ได้เสียเวลายาก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้าติดตาม เข้ามารับชมรับ <laughs> กินตำบักหุ่งแซ่บๆ กับสาวจีจี้ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย